ก็เปิดมาสามปีแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็มีสองสาขาแล้วครับ มีที่นี่ที่สุขุมวิทกับที่ตลิ่งชัน ที่ราชพฤกษ์ครับ
อืม
ค่ะ
ถึงจุดที่เรา คิดว่าพอใจแล้วหรือยังก็อาจจะยัง แต่ว่าถามว่า พอใจในทิศทางที่มันกำลังไปอยู่ไหมก็ก็ถือว่าพอใจ
อืม
แต่อาจจะยังไม่ถึงจุดที่เราคิดว่าโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จะมีแบบคนติดต่อมาเรื่องแฟรนไชส์ซึ่งแบบก่อนหน้านี้ที่เราแบบว่ายังไม่พร้อมอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่มันก็จะมีมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ อย่างปีนี้ก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะแบบมีหนึ่งอีกหนึ่งแฟรนไชส์อะไรเงี้ยค่ะคิดว่านะคะค่ะ
ค่ะ
ถ้าตัวเด็กก็ให้ความสนใจอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีอาจจะยากตรงในการเรียกว่าอะไร ชักจูงพ่อแม่นิดนึงบางคนแบบเหมือนมีลูกชายเขาก็จะอาจจะแบบไม่อยากให้มันเรียนทำอาหารเพราะ
อืม ก็จะเป็นแบบว่าคือต้องเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าเปิดนิดนึงแบบเปิดใจนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็น กิจกรรมคือบางคนอาจจะมองว่าแบบหุยแบบอยู่บ้านก็ทำเองได้อะไรเงี้ยเหมือนทำไมต้องมาเรียนแล้วแบบเสียเงินอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบ มันมันก็แล้วแต่คนเหมือนเราก็ต้องพยายามแบบว่า
อืม
educate คนว่าแบบเหมือนจริงๆแล้วอันนี้มันแบบไม่ใช่มาเรียนแค่แบบเรียนแล้วสนุกแล้วกลับไปคือมันได้อะไรสอดแทรกอีกเยอะอะไรเงี้ยที่เราอาจจะไม่ได้เห็นผลตอนนี้แต่เราคิดว่ามันติดตัวเด็กไปแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะอ่าจริงๆเราก็รู้สึกดีใจเรื่องนึงที่แบบว่าเหมือนเราเป็นคนแรกๆเลยที่แบบเอากิจกรรมนี้เข้ามาแล้วทำให้เหมือนแบบคนก็ค่อนข้างแบบให้ความสนใจเยอะขึ้นในเรื่องแบบทำอาหารอะไรเงี้ยค่ะเหมือน เหมือนเรียกว่าอาจจะเปิดตลาด นี้ขึ้นมาว่าแบบว่าเออมันมีกิจกรรมนี้นะที่เด็กทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบพ่อแม่ก็รู้จักเยอะขึ้นเปิดใจเยอะขึ้นเหมือนแบบว่าโอเคแบบมันเป็นกิจกรรมที่สร้างเสริมสัมพันธ์ในครอบครัวที่เราพยายามจะเน้นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อื
ค่ะอืม
ม
ตอนแรกตอนแรกเลยที่คิดจะเปิดเพราะว่าเหมือนแบบตอนจริงๆตอนเราก็เรายังคิดกันอยู่ว่าเอ๊ะมันเร็วเร็วไปไหมอะไรเงี้ยที่แบบตอนนั้นปีนึงปีกว่าๆแล้วก็แบบ
อืม
มีสาขาสองเหมือนแบบเราก็มองว่าแบบคือจริงๆมันมีคนติดต่อเสนอพื้นที่มาเยอะมากค่ะแบบว่าให้ไปเปิดที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราแบบมันอาจจะยังไม่ใช่แล้วแบบเราไม่พร้อมในหลายอย่างแต่พอตรงนั้นมาแบบเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมั่นใจขึ้นนิดนึงแล้วแล้วก็เหมือนเป็นคนที่รู้จักกันมาว่าเอ้ยอยากให้ไปเปิดนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีอะไรเงี้ยแล้วเออเหมือนคือบ้านอยู่แถวโซนนั้นอยู่แล้วค่ะก็มองว่าแบบ เออน่าจะใช่กลุ่มที่ที่เขาแบบว่าจะมาเรียนอะไรเงี้ยคนโทรมาถามเรื่องเรียนเยอะมากแต่ว่าจะเป็นแนวแบบว่าทำไมไม่เปิดฝั่งธนนะคะอะไรเงี้ยเป็นแบบว่ามาเปิดได้แล้วค่ะอะไรเงี้ยก็เยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออในเมื่อมัน feedback แบบคนถามเยอะอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีอะไรเงี้ยที่เราไปตรงนู้นค่ะก็เปิดมานี้แบบดีตกใจอะค่ะแบบโหแบบทำไมคนเรียนเยอะขนาดนี้แบบไม่ได้หยุดแบบจริงๆอะค่ะคือทุกแบบพวกมันต้องไปอยู่ที่นู่นไปเลยอะค่ะช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า
ไม่ได้หยุดเลย
พอมันก็มาเรื่อยๆจนแบบกระทั่งแบบน้ำท่วมอะไรเงี้ยมันก็เงียบๆไปอะไรเงี้ยค่ะอืมคนไทยเยอะกว่าค่ะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันก็คือจะเป็นเด็กไทยที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์ซะเยอะกว่าอะไรเงี้ยค่ะถ้าแบบเห็นได้ชัดจากแบบปิดเทอมโรงเรียนไทยกับปิดเทอมเด็กอินเตอร์อะไรเงี้ยค่ะก็ปิดปิดเทอมเด็กอินเตอร์นี่คือแบบมาแบบเต็มตลอดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงปิดเทอมโรงเรียนไทยก็จะเงียบๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่พูดถึงสาขาสุขุมวิท
อืม สาขานี้อ่าแต่ว่า
แต่สาขานู้นจะกลับกัน
ใช่ใช่ก็จะสลับกันอันนั้นก็จะเป็นเด็กไทยเยอะเด็กอินเตอร์น้อยอะไรเงี้ยค่ะด้วยลักษณะนิสัยพวกแหม่มอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆจะเป็นคนแบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใจดีใจดี
<laughs> ใจดีอะค่ะแบบใจดีมากอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเวลาทำอะไรคือแบบเราจะมองคนเสมอว่าแบบถ้าเราแบบคือถ้าเราเป็นเขาเราคงอยากให้เขา treat เราแบบนี้อะไรเงี้ยนึกออกปะคะเวลามีคนเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็จะแบบให้เขาเต็มร้อยทุกครั้งอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยที่เดินเข้ามาแต่ว่าพอมาทำอันนี้ทำธุรกิจนี้แล้วแบบเราก็เริ่มเห็นได้ชัดขึ้นเรื่อยๆว่าแบบ ในในโลกความเป็นจริงอะค่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปอะไรเงี้ยการที่แบบบางทีเราให้เขาไปหมดเลยอะไรเงี้ยแบบ มันสุดท้ายมันกลับกลายเป็นว่าเราเป็นคนที่แบบแย่เองอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่ามันก็เหมือนเรียนรู้อะค่ะให้เหมือนแบบให้เราแบบเหมือนแข็งแรงขึ้นมากกว่านะเหมือนว่า
อืม
เออแบบคิดอีกมุมมองนึงมีมุมมองใหม่อะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่าอ๋อโอเคแบบมันต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเออเพราะมันมาจากเราทำในสิ่งที่เราชอบไงคะเหมือนเรารักมันอะไรเงี้ยแล้วเราทำแล้วพอแบบ พอทุกคนเข้ามาเราก็จะมองเหมือนแบบ มีความสุขเวลามีคนเข้ามาคุยด้วยมีคนมาหามีคนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่ทำหลักทำประจำอะค่ะมีมีหม่ำบินแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงที่เขาประจำอยู่ที่ Circle อะค่ะแต่ว่าเออหุ้นจริงๆแล้วที่ทำโรงเรียนที่แบบ มาทำด้วยกันมีทั้งหมดประมาณหกคน
อืม
ป่ะหกคนนะคะที่ที่เราแบบคิดไอเดียมาเขาก็แบบเออทำด้วยอะไรเงี้ยตั้งแต่ทำโรงเรียนนี้มาคือจะยอมรับว่ามันมีช่วงท้ออะค่ะมันก็มีช่วงที่แบบท้อบ้างรู้สึกว่าแบบ มันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยแต่ความสุขคือเหมือนว่าแบบเหมือนสองสามปีที่ผ่านมามันเหมือนแบบเจอคนที่แบบดีๆเยอะอะค่ะเหมือนว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่เข้ามาพาลูกมาเรียนหรือแบบเด็กๆที่มาเงี้ยหนึ่งเลยคือแบบคือเหมือนกับเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเวลามีเด็กมาเรียนเราก็จะแบบโหยแบบชอบแบบติดคือติดเหมือนติดเด็กอะแต่ว่าเฮ้ยวัน
ไม่ใช่เด็กติด
วันเสาร์แบบเฮ้ยอยากมาเจอคนนี้อะไรเงี้ยแบบว่าสนุกมากอะไรเงี้ยแบบเวลาปิดเทอมอยากให้คนนี้มาเรียนจังแต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้มองถึงว่าแบบอยากให้เขามาเรียนเพราะว่าอยากได้ตังค์เยอะๆแต่กลับไปมองว่าแบบ อยากเจอเด็กคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยมาแล้วแบบอยากให้อยู่ทั้งวันเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเป็นอารมณ์แบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เออเหมือนแบบที่บอกค่ะว่าทำให้เจอแบบพ่อแม่น่ารักน่ารักเยอะกลายเป็นแบบว่าจากคนที่ไม่รู้จักกันแล้วพาลูกมาเรียนกลายเป็นสนิทกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยค่ะแบบไปทานข้าวด้วยอะไรเงี้ย อืมถ้าเกิดจะเห็นเลยก็จะมีแบบว่าเรื่องเด็กที่สมาธิสั้นเนอะ
อืม
เหมือนแบบ ไม่ค่อยยอมแบบเรียนอย่างอื่นก็ไม่ยอมเรียนเป็นแบบว่าแบบพ่อแม่ก็จะบอกว่าเรียนอย่างอื่นนี่คือจะเกเรมากวิ่งไปวิ่งมาแบบไม่เข้าห้องเรียนบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาแรกๆก็จะเห็นว่าแบบทำอะไรก็ทำเร็วๆอะไรเงี้ยแบบมุดโต๊ะบ้างทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่พอแบบเรียนไปสักพักนึงจะเห็นว่าเขาจะนิ่งขึ้นนะคะคือเหมือนว่าอาจจะด้วยหนึ่งคือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาชอบด้วยแหละเหมือนแบบมาเจอแล้วว่าโอเคชอบอันนี้อะไรเงี้ยแล้วมันมันต้องแบบว่าทำให้เขาแบบสามารถอยู่กับมันได้นานๆเลยแล้วสนุกกับมันอะไรเงี้ยหนึ่งก็คือมาจากคุณครูด้วยค่ะที่แบบต้องแบบทำให้เด็กรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่มันสนุกนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ได้ทำแบบลงมือทำจริงๆไม่ใช่แบบ เออแบบว่าให้มาผสมนิดหน่อยแล้วเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแต่เราให้ทำตั้งต้นจนจบเขาเห็นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนสนุกแล้วตื่นเต้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วอีกอันนึงที่เห็นชัดคือเด็กที่เป็นเด็กแบบลูกคนเดียวอะค่ะ ก็จะมีแบบอารมณ์แบบไม่ยอมแชร์ของนึกออกปะคะแบบว่าเออแบบ จะก็เป็นลูกคนเดียวมาตลอดได้ก่อนอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่รวมกับคนอื่นนะคะคือเราที่บินบอกว่าเราจะพยายามปลูกฝังเรื่องที่แบบ ให้อยู่ในสังคมช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยพอมาอย่างเงี้ยก็จะต้องบอกว่าต้องรู้จักรอนะอ่าถ้าเป็นแบบเด็กโตหน่อยก็ให้น้องก่อนอะไรเงี้ยเออก็ต้องแบบว่าถ้าถ้าแบบได้คนเดียวแล้วคนอื่นจะได้อะไรก็คือแบบเขาก็ไม่เหลืออะไรเงี้ยค่ะอืมแล้วก็ ต้องแบบรู้จักการรอคอยรู้จักการแบ่งปันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เห็นว่าเขาก็ดีขึ้นแต่คือก่อนหน้านี้แบบเป็นคนแบบที่บอกตลอดว่าทำอาหารไม่เป็นอะไรเงี้ยทำเป็นง่ายๆอะค่ะแบบให้อยู่รอดได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
เออแล้วก็แต่แต่พอมาทำโรงเรียนก็รู้สึกแบบหลังๆมาก็รู้สึกว่าโอเคมากขึ้นนะคะหมายถึงว่าพอเห็นเด็กทำหรือแบบ หลังๆแบบทำขนมก็เริ่มแบบอยากทำอะไรเงี้ยแบบเออก็สนุกดีเนอะมันก็ทำได้อะไรเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ
ก็เราก็คงต้องพัฒนาถ้าพูดจริงก็คงต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะเพราะว่าเหมือน เหมือนทำมาเราก็เรียนรู้ไปกับเด็กค่ะจริงๆแล้วเหมือนแบบเราเองก็ไม่ได้แบบว่าโหยทำแล้วรู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยบางอย่างเราก็ไม่รู้ก็มาเรียนรู้จากการทำที่นี่อะไรเงี้ยค่ะก็มันก็มีอีกหลายจุดที่เราคิดว่าเราต้องพัฒนาไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็แต่เราก็มี plan ที่จะแบบทำอย่างอื่น ที่มันเกี่ยวกับโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะอาจจะทำแบบเป็น cookbook อะไรเงี้ยสำหรับเด็กโดยเฉพาะอะไรเงี้ยค่ะอืมด้วยถ้าเป็นแบบว่าเอ่อพี่ๆที่บอกว่าเหมือนมาเรียนเรียนเรื่อยๆเรารู้สึกว่าสนิทกันอะไรเงี้ยก็จะมีมาพูดอะค่ะว่า เอ่ออย่างแบบคนนึงเป็นแบบเด็กมากประมาณสามขวบสี่ขวบเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าโทรมาแบบเล่าให้ฟังว่าตื่นเต้นมากประมาณแบบ เนี่ยแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเสร็จแล้วตื่นมากินอาหารเช้าที่โรงแรมใช่ป่ะคะเอ ลูกเขาก็แบบใช้ใช้ส้อมกับมีดหั่นหั่นอาหารนะคะ ซึ่งปกติเด็กขนาดนั้นยังจับไม่ถนัดเนี่ยมันหั่นไม่ได้อะไรเงี้ย ก็หั่นอะไรเงี้ยแม่เขาตกใจ เฮ้ยทำไมใช้มีดเป็นแบบทำไมหั่นแบบคล่องมากอะไรเงี้ยเขาว่าเด็กก็พูดขึ้นมาแบบที่ A Little Something สอนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแนวแบบมันจะเป็นเล็กๆน้อยๆที่แบบถ้าไม่สังเกตเราอาจจะไม่เห็นอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มาจะเป็นอารมณ์แบบรู้อยู่แล้วว่าลูกชอบลูกเป็นคนบอกว่าอยากมาอะไรเงี้ยค่ะเพราะเด็กสมัยนี้ก็จะแบบ สามารถแบบพูดได้อยู่แล้วเอออยากทำอันนี้ชอบอันนี้เพราะมันมันก็จริงๆเป็นของเล่นด้วยใช่ไหมคะอาจจะเล่นอยู่ที่บ้านแล้วบางทีพ่อแม่เห็นว่าโทรมาแบบเออเห็นลูกชอบเล่นทำอาหารอะไรเงี้ยก็เลยพามาเรียนอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็แต่ก็จะมีบ้างอะค่ะบางเคสที่แบบ เอออาจจะมาแล้ว มันก็จะมีแบบเหมือนบางทีเราคละอายุอะค่ะแบบเป็นเด็กโตเด็กเล็กอะไรเงี้ยบางทีพอเด็กโตหน่อยมาเรียนกับเด็กเล็กก็จะแอบรู้สึกว่าแบบ เอ้ยทำไมแบบ ต้องมาเรียนปนกันหรือแบบ ทำไมต้องแบบว่าเหมือนแบบทำแล้วต้องรอก่อนอะไรเงี้ยแบบให้น้องทำก่อนก็จะมีจะมีเคสแบบนั้นบ้างเขาก็จะแบบไม่ค่อย happy ก็มีอะค่ะ บ้างอืม